ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเรา ให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงขณะที่เรากำลังนั่งอยู่นี่แหละฟังไปด้วยน้อมสำเนียกไปด้วย ความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆถึงเราจะเดินปัญญาทำความเข้าใจไม่ได้เต็มรอบก็ขอให้สร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนให้รู้จักลักษณะของการเจริญสติให้เชื่อมโยง ความพลั้งเผลอเมื่อไหร่ก็เริ่มใหม่พลั้งเผลอเมื่อไหร่ก็เริ่มใหม่เริ่มอยู่บ่อยๆจนกำลังสติของเรารู้เท่าทันใจรู้ลักษณะอาการเกิดของใจหรือว่าความคิด รู้ลักษณะอาการของขันธ์ห้าที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งใจความคิดนั้นมีอยู่เดิม ความคิดที่เกิดจากใจนั้นมีอยู่เดิมกับขันธ์ห้านั้นมีอยู่เดิม เรามาสร้างความรู้ตัวใหม่หรือว่ามาเจริญสติตัวใหม่ กำลังสติของเราสังเกตจนใจของเราคลายออกจากความคิด สติของเราตามทำความเข้าใจเห็นการเกิดการดับซึ่งท่านเรียกว่ารอบรู้ในกองสังขารในขันธ์ห้าเรื่องอะไรบ้างที่เกิดทำไมใจถึงหลงไปรวมจนเป็นตัวเดียวทำให้เกิดอัตตาตัวตน ถ้าแยกได้ตามดูได้ใจว่างรับรู้ได้ ถ้าเราไม่ตามทำความเข้าใจกำลังสติของเราก็พลั้งเผลอเหมือนเดิม ถ้ากำลังสติของเราตามค้นคว้านี่แหละตัวสติตัวนี้แหละจะเริ่มกลายเป็นมหาสติ จากมหาสติก็เริ่มกลายเป็นมหาปัญญาค้นคว้าทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็ชี้เหตุชี้ผลให้ใจมองเห็นความเป็นจริง รู้ความจริงแล้วว่าที่ท่านว่าไม่เที่ยงความคิดไม่เที่ยงขันธ์ห้าไม่เที่ยง มันเป็นทุกข์มันเกิดเกิดดับดับที่ท่านเปรียบเอาไว้เปรียบเสมือนกับพยับแดดเวลาแดดร้อนๆเรามองเห็น เหมือนกับมีตัวมีตนเวลาเข้าไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรือเปรียบเสมือนกับเกลียวคลื่น มองเห็นในทะเลเป็นลูกคลื่นวิ่งเข้ากระทบฝั่งแล้วมันก็หายไปความคิดอาการของขันธ์ห้านี่ก็เหมือนกัน เขาเกิดขึ้นเขาก่อตัวขึ้นใจของเราเข้าไปรวมทำให้เกิดอัตตา กายก็เลยหนักใจก็เลยหนัก ถ้าใจคลายออกไปได้ใจก็เลยว่างกายก็เลยเบา เราตามทำความเข้าใจชี้เหตุชี้ผลจนใจยอมมองเห็นความเป็นจริงว่ามันไม่เที่ยง เราค่อยละค่อยขัดเกลาเอาออกใจจะเกิดกิเลสเราก็มาละมาดับมาละกิเลสออกจากใจของเราทีนั่นทีนี่ จนเหลือตั้งแต่ความบริสุทธิ์ ก็ต้องพยายามทำได้บ้างไม่ได้บ้างพยายามทำแนวทางนั้นมีมาตั้งนาน คำสอนของพระพุทธองค์นี้ ทันสมัยตลอดเวลาปัจจุบันธรรมทุกขณะจิตทุกขณะลมหายใจเข้าออก ให้อยู่ด้วยปัญญา ไปไหนมาไหนด้วยปัญญาให้ใจรับรู้ ค่อยขัดค่อยเกลาทีละเล็กทีละน้อย จากน้อยไปหามากๆเดี๋ยวก็เต็มรอบเอง ให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราหมดความสงสัยหมดความลังเลมองเห็นหนทางเดินว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกัน เราอย่าไปมัวเล่นสนุกสนาน มีโอกาสเราพยายามรีบ เกิดมาก็มีบุญแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อย่าไปพลาดโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาว่าท่านสอนเรื่องอะไร มีศรัทธาน้อมกายเข้ามามีการทำบุญให้ทานสร้างตบะสร้างบารมีไม่จำเป็นต้องเอาเยอะ เราพยายามทำความเข้าใจไปเรื่อยๆความขยันหมั่นเพียรของเรามีหรือไม่เรารู้จักลักษณะของการเจริญสติรู้จักควบคุมใจ กายวิเวกเป็นอย่างนี้ใจวิเวกเป็นอย่างนี้การละกิเลสเป็นอย่างนี้การก่อตัวของใจเป็นอย่างนี้มันมองเห็นชัดเจนหมดเลยเว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะทำให้ต่อเนื่องกันหรือไม่ ช่วงที่ยังไม่ต่อเนื่องนี่แหละมันจะพลั้งเผลอเพราะว่ากิเลสมารต่างๆเขาก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆเราก็ต้องหาเหตุหาผลมาต่อสู้เหมือนกันกำลังฝ่ายไหนมันจะเยอะกว่ากัน ถ้าเรารู้ด้วยเห็นด้วยถ้าเราเกียจคร้านในการทำความเข้าใจก็จะซึมเข้าสู่สภาพเดิม ทอนมีอยู่ของมันมีอยู่กายเนื้อเราก็มีอยู่ จิตวิญญาณเราก็มีอยู่ แนวทางก็มีอยู่ก็ต้องพยายามกันงานภายนอกเราก็ช่วยกันทำรู้จักรักษาความสะอาดความเป็นระเบียบอย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์ เพราะว่าเราก็ยังอาศัยสมมุติอยู่กายของเราก็ยังเป็นก้อนสมมุติอยู่ หูตาจมูกลิ้นกายก็ทำหน้าที่ ทวารเป็นทางผ่านของรูปรสกลิ่นเสียงส่งเข้าไปถึงวิญญาณตัววิญญาณของเราจะเกิดกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเราก็ต้องรีบจัดการไม่มีใครจัดการให้เราได้นอกจากตัวของเราเองก็ต้องพยายามนะทุกเรื่องทุกเรื่องเลยทีเดียวสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจน ให้ต่อเนื่องทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งอยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็รู้ว่าลมหายใจเข้าหายใจออกให้ชัดเจนกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจให้รู้ทุกอิริยาบถกันนะ